วิธีทำซ้ำหัวตารางในโปรแกรม Microsoft Word
วิธีการนะครับ Copy หัวตารางไปยังหน้าอื่นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองให้เสียเวลาหรือกลัวผิดพลาดเลยนะครับอ่ะอย่างสมมติผมพิมพ์นะครับอ่ะผมเลือกสีที่ชอบก่อน นะครับอ่ะสีเขียวแล้วกันนะครับก็จัดหัวตารางเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่ะของหน้าอื่นมันยังไม่มีเห็นไหมครับ ก็เราเนี่ยคลุมดำครับอ่ะ คลุมดำนะครับจากนั้นเนี่ยไปหาคำว่า layout นะครับ หรือเค้าโครงนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็กดตัวนี้ครับ repeat header row นะครับ กดไปเลยครับ อ่ะ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะก๊อปหัวตารางมายังหน้าอื่นให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆนะครับ สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมเรียนเนี่ยถ้ายังไม่รู้ทริคนะ ถือว่าค่อนข้าง งงนะครับ แล้วก็เสียเวลาในการพิมพ์งานเอกสารส่งอาจารย์มากนะครับ แต่พอรู้ทริคแล้วอะไรๆก็ง่ายนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ